ตระกูลสมหมายของเราคืออยู่ในวงการเมืองมาประมาณเกือบ 20 ปีอะค่ะ แต่นี้อันดับแรกต้องขอขอบคุณพรรคเพื่อไทยที่ให้โอกาสอมรเทพสมหมายที่ดิฉันเป็นผู้สืบทอด ได้มีโอกาสได้สานต่ออุดมการณ์ของคุณพ่อ และก็เพื่อพัฒนาขุนหาญต่อไปค่ะ เราต้องมองถึงสิ่งที่ประชาชนได้รับผลประโยชน์สูงสุดค่ะและสำหรับพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษเราที่เราเน้นก็คือจะเป็นนโยบายของเกษตรกรรมนะคะที่ว่าราคาตกต่ำนะคะนโยบายปราบปรามยาเสพติดนะคะพืชผลการเศรษฐกิจให้ดีขึ้นการค้าในพื้นที่ให้มีความเจริญก้าวหน้าขึ้นค่ะ ดิฉันขอโอกาสประชาชนนะคะในฐานะเป็นลูกสาวของท่านอมรเทพที่ทุกท่านได้เคยเห็นผลงานของคุณพ่อมาตั้งแต่อดีตและจนถึงปัจจุบันดิฉันมีความตั้งใจเป็นผู้สืบสานความตั้งใจของคุณพ่อสืบต่อไปเพื่อพัฒนาขุนหาญให้เจริญก้าวหน้าต่อไปค่ะ